สวัสดีคุณ FC ช่องปอนพี่สาวลุงพลนะคะ นี่ป้าก็มานัดอีกแล้วนะคะ นัดอีกแล้ว นี่ก็5 โมงกว่าแล้วนะคะ หมู่บ้านใกล้ใกล้ๆกับบ้านวังเยี่ยมนะคะ มาเก็บที่แล้วนะคะ ค่าที่แล้วนะคะ ป้าก็เพิ่งได้ขายกล่องหนึ่งนะคะ พอได้เสียค่าที่เขา แตงไทยนะคะ แตงโมด้วย แตงโมลูกละ10แตงไทยโลละ20นะคะ บรรยากาศยามแลง5 โมงกว่าแล้วนะคะทุกคน บรรยากาศยามแลง5 โมงกว่า
แบบนั้นแบบพร้อมกินแล้วบ่ลูก เอาแบบพร้อมกินแล้วแบบเที่ยวให้ จักหน่วย
ใบใหญ่ๆนะคะ กล่องข้าวจ้า กล่องข้าวจ้า กล่องใหญ่ๆนะคะ กล่องเล็กกล่องใหญ่รุ่นกลางก็มีนะคะ ขายไม่แพงนะคะ ขายไม่แพง สวยๆงามๆค่ะ ขายถูกๆนะคะ นี่ก็5 โมงกว่าแล้ว ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ป้าก็จะกลับแล้ว แตงไทยสวยๆ
เอาหวานมาลูกเอาเพชร สีแดง สีเหลือง สีดำ
บรรยากาศเย็นมากเลยนะคะทุกท่าน เดี๋ยวป้าจะซื้อแตงนะคะ ให้คุณย่าพาเอาไปวัดนะคะ นี่ค่ะ แตงไทย สักลูกหนึ่ง ลูกไหนดีเนาะ อยากให้ย่านะคะ เอาไปวัดพรุ่งนี้ ลูกนี้ก็สวยนะ โอ้ยโลขีดหนึ่ง นี่นะคะ จะให้ย่านะคะ เอาไปวัด
แตงโม10 บาท แตงไทยโลละ20จ้า
สวยสวย เป็นตาซื้อแถวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ออนก็สิซื้อไปเฮ็ดบุญหน่อยหนึ่งค่ะเนี่ย
เหลืองกับแดงคนละหน่วยนะนั่ง
ลูกนี่นะคะป้าออนเลือกแล้ว จะให้ย่านะคะ เอาไปวัดพรุ่งนี้เช้า เอานั่นแหละค่ะ ซื้อไปให้ยายเพิ่นใส่บาตรมื้ออื่น ไปวัด ก็ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะป้าออนก็ ฝากเป็นกำลังใจนะคะ ซึ่งกันและกันด้วยนะคะ ก็ได้เวลาแล้วเนาะผู้คนก็ วันนี้เงียบมากๆเลย ผู้คนไม่ค่อยเพ่นพ่านเท่าไหร่นะคะ บรรยากาศนะคะ ยามแลง นี่นะคะ จ้า น้องกัจจะกราฟคือกันนั่นแหละ นี่นะคะ ได้แตงโมนะคะ3 ลูก ลูกละ10 บาท แล้วก็แตงไทยด้วยนะคะ20 บาท ซื้อไปให้ย่านะคะ เอาไปวัดพรุ่งนี้ ป้าอรก็เตรียมที่จะกลับแล้ว ป้าอรตกใจว่าเสียงอะไรนะคะโน่นค่ะ เสียงคนซ้อมนะคะ ซ้อมพายเรือ ไม่รู้เตรียมจะไปแข่งที่ไหนนะคะคุณ FC ก็โอเคนะคะ เดี๋ยวป้าก็เตรียมจะกลับแล้ว นี่นะคะของเขา ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ